เยอะกว่านี้ผมขึ้นไปดูนะครับบนดาวเทียมส่องลงมาแค่เพียงหางตวัดพญานาคราชตั้งผิดทิศ นะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยพญานาคเนี่ยนะครับจะต้องหันนะครับ ไปทางทิศตะวันออกนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมมาดูพญานาคเนี่ยหันมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับผมวัดเรดาร์ฮวงจุ้ยเรียบร้อย ถ้าคุณทำพิธีกรรมตามศาสนาไม่ถูกต้องหรือทำตามพิธีกรรมที่เขาวางไว้ไม่ถูกต้องมันก็เกิดเพศภัยได้เช่นเดียวกันไม่เกี่ยวกับไอ้ปมอะไรนะไอ้ปักธูปอะไรนะครับมาให้ผมจุดเนี่ยผมปักให้ดูก็ได้
ปักธูปไม่เกี่ยวปู่บอกจริงๆแล้วนะมันเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยอะมันผิดฮวงจุ้ยอะสร้างแบบนี้มันก็เลยเกิดอาเพศขึ้นเดี๋ยวปู่จะแก้ให้นะ
ทำไม อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ
ปู่บอกแบบนี้ครับปู่มหามุนีฮะจะมาอยู่ที่บ้านกกอกจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับนะแต่บอกไม่ได้ว่าจะอยู่นานแค่ไหนกี่วันกี่สัปดาห์กี่เดือนเดี๋ยวก็ว่ากันไปมาที่ความเคลื่อนไหวบ้างครับเห็นบอกว่าลุงพลป้าแตนนะรวมไปถึงทนายตั้มเนี่ยก็อยู่ที่โคราชครับ